ลูกที่รักยิ่ง ลูกมาขออะไรจากพระเจ้าและจากพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ลูกขอความเมตตากรุณาของพระองค์ อีกทั้งพระหรรษทานที่จะช่วยให้ลูกรับใช้พระองค์อย่างดียิ่งขึ้น และครบครันขึ้นในภราดรภาพในคณะคลาริสกาปูชิน
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงเลือกสรรลูก และขอให้ลูกก้าวเดินในหนทางแห่งชีวิตใหม่พร้อมกับพี่น้องของลูก
บัดนี้เราได้จบ
ยิ่ง น้ำและพระจิตเจ้าในศีลล้างบาปทำให้ลูกเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ลูกสมัครใจที่จะร่วมสนิทกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น โดยมีข้อปฏิญาณ3ประการเป็นข้อผูกมัดหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจค่ะ
ลูกสมัครใจที่จะติดตามพระคริสต์เจ้าอย่างใกล้ชิดและครบครันยิ่งขึ้น ที่การรักษาพรหมจรรย์เพื่ออาณาจักรสวรรค์ อีกทั้งเจริญชีวิตในความยากจน และถวายน้ำใจเป็นเครื่องบูชาแห่งความนอบน้อมเชื่อฟังหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจค่ะ
ขอพระเจ้าโปรดรับความปรารถนาดีของลูก และบันดาลให้สำเร็จโดยความช่วยเหลือและพระหฤทัยของพระองค์
อาเมน
ต่อไปนี้พระสังฆราชขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นและร่วมใจในคำภาวนาของพระสังฆราช
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าโปรดกรุณาทอดพระเนตรมายังข้ารับใช้ของพระองค์ ซึ่งวันนี้ได้ประกาศจากปฏิญาณตนตามจิตอารมณ์แห่งพระวรสาร ต่อหน้าพระศาสนาจักร เขาปรารถนาที่จะถวายชีวิตทั้งครบแด่พระองค์ ด้วยการปฏิบัติตามพระฉบับแบบของพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ ผู้ทรงยากจนและถูกตรึงบนไม้กางเขนตามแบบอย่างของนักบุญฟรังซิส และนักบุญคลารา ขอพระองค์ทรงประทานจิตอารมณ์แห่งความรักลงในจิตใจข้ารับใช้ของพระองค์ เพื่อว่าเขาจะได้ร้อนรนในการรับใช้พระองค์ ซื่อสัตย์ต่อกระแสเรียกที่พระองค์ประทานให้ และก้าวหน้าในหนทางแห่งความศรัทธาภักดี ด้วยจิตใจเบิกบาน ทั้งนี้ขอพุทธบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของ
ตั้งใจแน่วแน่ที่จะดำเนินชีวิตตามพระวรสารของพระคริสตเจ้าอย่างครบครันมากกว่า เนื่องจากพระเจ้าได้ทรงให้พระคุณนี้แก่ดิฉัน ต่อหน้าพี่น้องภคินีทุกคน และในมือของคุณแม่มาริอาคลาเซีย ดิฉันขอปฏิญาณตนเป็นเวลา3 ปี ที่จะดำเนินชีวิตในความนอบน้อม ปราศจากสิ่งใดเป็นกรรมสิทธิ์ และในความบริสุทธิ์ ตามพระวินัยของภคินีผู้ยากจนของนักบุญคารา ซึ่งพระสันตะปาปาอินโนเชนที่ 4 ทรงพระราชาอนุมัติ และตามพระธรรมนูญแห่งคณะคลาริสกาปูชิน ที่พระศาสนาจักรรับรอง โดยถือเขตพจน์ที่พระศาสนาจักรกำหนดไว้ในพระธรรมนูญเดียวกัน ดังนั้น ดิฉันจึงขอมอบตนเองไว้กับคณะนักบวชนี้ด้วยสุดดวงใจ เพื่อว่าอาศัยองค์พระจิตเจ้า โดยทางการเสนอวิงวอนของพระมารดามาริอา พรหมจารีผู้นิรมนของนักบุญฟรังซิสบิดาของเรา ของนักบุญการามารดาของเรา และนักบุญทั้งหลาย อีกทั้งด้วยความช่วยเหลือจากพี่น้องภคินีทุกคน ดิฉันจะได้ทำการเจิมถวายตน เพื่อรับใช้พระเจ้า และพระศาสนาจักรได้สำเร็จผลอย่างครบครัน
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพสัญญาว่า พระองค์จะประทานชีวิตนิรันดรแก่ลูก หากลูกปฏิบัติตามปฏิญาณที่ได้ให้ไว้
ก่อนจะรับเครื่องหมายแห่งการปฏิญาณตน ผู้ปฏิญาณจะเข้าไปหาพระสังฆราช จากนั้นพระสังฆราชจะเป็นผู้เริ่มตัดผมของผู้ปฏิญาณออกส่วนหนึ่ง และต่อไปผู้ปฏิญาณจะกลับไปยังที่ของตนเพื่อให้ผู้ช่วยเหลือบิดามารดาได้ตัดผมส่วนอื่นๆออกเจ้า ด้วยการละทิ้งความสวยงามและการตัดสละทุกสิ่ง เพื่อจะได้เป็นอิสระในการรับใช้พระเจ้า ขอเชิญขับร้องบทเพลงชมใจให้ซึ้ง
ซาบซึ้งหัวใจแน่แท้ โอ้คำนั้นคือว่าแม่ ล้วนแต่ตื้นตันอุรา ลูกบวชเป็นดี เพราะมีน้ำใจศรัทธา แม่ยังรักดังชีวาหาใครเท่าแม่ ไม่มี จากอกแม่เอ๋ยแม่เคยเลี้ยงดูด้วยรัก โอ้ใจนั้นยังประจักษ์ ความรักแม่ในชีวิต ลูกเป็นปัตตานี ที่นี้นั้นมีศักดิ์ศรี นำความชื่นชมยินดี มากมีแก่ดวงวิญญาณ บุญคุณของพ่อแม่เหลือจะกล่าว ปวดร้าวเมื่อคราวเลี้ยงดูลูกเต้า แต่วันนี้น้ำตานั้นพลางคลอเบ้า ลูกสาวที่รักคนเก่า เขาเป็นซิสเตอร์รุ่นพี่ จากอกแม่นี้ลูกที่รักเพื่อทุกคน จากใจลูกที่มั่นคง ขอเดินตามทางพระธรรม ลูกบวชไปแล้วยึดแนวพระเป็นประจำ อ้อนวอนขอพรพระท่าน คุ้มกันดูแลแม่เอ๋ย ใจไม่ซึ้ง ซาบซึ้งหัวใจแน่แท้ โอ้คำนั้นคือว่าแม่ ล้วนแต่ตื้นตันอุรา ลูกบวชยินดี เพราะมีน้ำใจศรัทธา แม่ยังรักดังชีวาหาใครเท่าแม่ ไม่มี จากอกแม่เอ๋ยแม่เคยเลี้ยงดูด้วยรัก โอ้ใจนั้นยังประจักษ์ ความรักนั้นในชีวิต ลูกเป็นภคินี ภคินีนั้นมีศักดิ์ศรี นำความชื่นชมยินดี มากมีแก่ดวงวิญญาณ บุญคุณ ของพ่อแม่เหลือจะกล่าว ปวดร้าวเมื่อคราวเลี้ยงดูลูกเต้า แต่วันนี้น้ำตานั้นมาคอเบ้า ลูกสาวที่รักคนเก่า เขาเป็นซิสเตอร์คนดี จากอกแม่นี้ ลูกมีรักเพื่อทุกคน จากใจลูกที่มั่นคง ขอเดินตามทางพระธรรม ลูกบวชไปแล้วยึดแนวพระเป็นประจำ อ้อนวอนขอพรพระท่าน คุ้มกันดูแลแม่เอ๋ย
ลำดับต่อไป จะเป็นการรับเครื่องหมายแห่งการปฏิญาณตน ผู้ปฏิญาณจะเข้าไปหาพระสังฆราช และรับเครื่องหมายแห่งการปฏิญาณ อันได้แก่ ผ้าคลุมศีรษะ หนังสือพระวินัย รัฐธรรมนูญของคณะ กางเขน และตะเกียง
จงรับผ้าคลุมศีรษะอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งจะเป็นเครื่องหมายทำให้ผู้อื่นทราบว่า ลูกเป็นข้ารับใช้ผู้ถวายตัวทั้งครบแด่พระคริสตเจ้า และได้รับการเสกสรรให้เป็นผู้รับใช้พระศาสนาจักร
อาเมน
ลูกเอ๋ยจงรับพระวินัยและพระธรรมนูญของคณะ ซึ่งโดยการปฏิบัติตามลูกจะได้รู้ถึงความรักอันครบครัน
บัดนี้พิธีปฏิญาณตนครั้งแรกได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ขอเชิญพวกเราได้ร่วมแสดงความยินดีด้วยการปรบมือ
มีสิ่งเดียว ที่ข้าต้องการ อยากจะชมพระพักตร์พระองค์เสมอ มีสิ่งเดียว ที่ข้าชื่นชม อยู่ในพระวิหาร ชมความงามของพระองค์ ขอเพียงให้พบพระองค์ เป็นความสุขล้ำเกินบรรยาย ขอเพียงใกล้ ชิดพระองค์ จิตใจภายในฉัน ล้นด้วยความชื่นบานจิตวิญญาณของฉัน ฟื้นฟู อยากจะเยินยอนามพระองค์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระนามทรงเกียรติเกริกไกล ไม่มีผู้ใดจะเทียบเทียม พระนามองค์พระเยซู ทรงเป็นนามที่ปรารถนา สืบไป มีสิ่งเดียว ที่ข้าต้องการ อยากจะชมพระพักตร์พระองค์เสมอ มีสิ่งเดียว ที่ข้าชื่นชม อยู่ในพระวิหารชมความงามของพระองค์ ขอเพียงให้พบพระองค์ เป็นความสุขล้ำเกินบรรยาย ขอเพียงใกล้ ชิดพระองค์ จิตใจภายในฉัน ล้นด้วยความชื่นบานจิตวิญญาณของฉัน ฟื้นฟู